ณ พาราณสีมหานคร อันมีพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในบ้านเมืองร่มเย็น ชาวเมืองอยู่รวมกันอย่างผาสุก ในวาระเดียวกันนั้น พระโพธิสัตว์บังเกิดเป็นลูกชายพ่อค้าในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ครั้นในวัยเด็กมีอายุประมาณได้ เจ็ดถึงแปด ขวบ ขณะกำลังวิ่งเล่นซุกซนตามประสาเด็กน้อย ใต้ต้นไทรหน้าบ้านกับเพื่อนวัยเดียวกันอยู่อย่างสนุกสนาน ในระหว่างที่พวกเด็กๆพูดคุยกันอยู่นั่นเอง ก็ได้มีหมอพิการคนหนึ่ง ไม่ได้ทำงานอะไร เดินผ่านมาท่ามกลางเด็กน้อย ทันใดนั้นเอง หมอพิการก็เหลือบไปเห็นงูกำลังเลื้อยเข้าไปในโพรงต้นไม้ ด้วยความเจ้าเล่ห์เขาจึงคิดวางแผนการร้ายขึ้นในใจ หมอพิการคิดวางแผนให้เด็กน้อยโดนงูกัด เพื่อที่เขาจะได้ทำการรักษาและจะได้มีเงินใช้ จึงบอกเด็กๆว่า มีลูกนกอยู่ในโพรงบนต้นไม้ใหญ่ หมอพิการบอกเด็กๆว่าเห็นแม่นกสาลิกาบินคาบเหยื่อไปป้อนลูกของมันในโพรงไม้ เด็กน้อย ลูกพ่อค้าไม่ได้เฉลียวใจเลยแม้แต่น้อย พลางก็ใช้สองมือโอบรอบต้นไม้ ค่อยๆปีนขึ้นไปจับเจ้านกสาลิกา เด็กน้อย ลูกพ่อค้าใช้มือล้วงเข้าไปในโพรงไม้ เพื่อควานหาลูกนกสาลิกา แต่พอล้วงออกมากลับกลายเป็นงู เด็กน้อยตกใจจึงรีบเหวี่ยงทิ้งทันที ด้วยบุพกรรมที่ทำร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อน ลูกพ่อค้าเหวี่ยงงูเห่ามาทางหมอพิการพอดี งูพิษพันคอหมอพิการ แล้วฝังคมเขี้ยวฉีดพิษร้าย หมอพิการดิ้นทุรนทุรายอย่างทรมาน มิสามารถเยียวยาได้ทันก่อนจะสิ้นใจไปในที่สุด งูพิษเลื้อยผ่านเข้าไปในป่าจนชาวบ้านที่มาพบศพมุงดูด้วยความสมเพช เมื่อตรัสนิทานจบแล้ว พระพุทธองค์จึงตรัสสอนว่า ผู้ใดประทุษร้ายผู้บริสุทธิ์ผู้ไม่มีความผิด บาปย่อมกลับมาถึงคนพาลนั่นเอง เหมือนละอองฝุ่นที่บุคคลขว้างปาทวนลม ย่อมกลับมาเข้าตาตัวเองฉันนั้น เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นย่อมถึงตัว